งานทำโครงหลังคาเหล็กแบบบ้านๆนะผมอะเสใช้เหล็กแบบไหนดีนะครับ คือแล้วแต่ลักษณะของงานนะครับ ถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีทนี่ก็อาจจะใช้เหล็กกล่องได้นะครับ เหล็กกล่อง4คูณ2นิ้วอย่างนี้ ความหนาก็แล้วแต่ลักษณะของงานเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กดำหรือเหล็กกัลวาไนซ์ แต่ถ้าเป็นหลังคาซีเมนต์หรือหลังคาซีแพคโมเนียนะครับผมนะครับ ส่วนตัวผมเห็นว่าเป็นเหล็กตัว C ดีกว่านะครับ ตัว C ประกบกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมเราก็จะใช้เป็นเหล็กตัว C ประกบกันนะครับ คือเหล็กกล่องที่มีหน้าตัดเท่ากันสมมติเหล็กตัว C ตัวนี้4คูณ2นิ้วนะครับ2ตัวประกบก็จะได้ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 10 เซนคูณ10 เซน ทำไมไม่ใช้เหล็กกล่องนะครับ4นิ้วก็ได้นะครับผมนะครับความหนาที่เท่ากันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหล็กดำหรือเหล็กกัลวาไนซ์ ส่วนตัวผมเห็นว่าเหล็กตัว C ดีกว่านะครับในการทำอะเสนะครับผมสำหรับหลังคาซีเมนต์หรือหลังคาซีแพคโมเนีย เพราะว่าเหล็กตัว C นี่เวลาเราจะต่อกันนะครับรอยต่อเราสามารถสลับกันได้ ซึ่งบางทีเนี่ยไม่ตรงหัวเสานะครับ ถ้าเป็นเหล็กกล่องเราอาจจะต้องให้ตรงหัวเสา จึงจะมีความแข็งแรงกว่านะ แต่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่า เหล็กตัว C 2ตัวประกบกันดีกว่านะครับผม